สวัสดีครับ ผมเซลล์ไอซ์นะครับ จากร้าน Thunderbike นนทบุรีครับผม วันนี้จะพามาชมนะครับ เจ้า Honda CB 650R ครับผม เป็นรถปี 2019 ครับ เลขไมล์ยังไม่ถึง 24,000 โลครับผมคันนี้ ราคาอยู่ที่ 199,000 บาทครับผมสภาพรถสวยมากครับผมคันนี้ ของแต่งตัวนี้นะครับจะมีเป็นการ์ดหม้อน้ำมาให้นะครับผม แล้วก็กระจกปลายแฮนด์กันล้มข้างนะครับผม แล้วก็ท่อนะครับเป็น slip-on ของ Lazer นะครับแล้วก็ท้ายสั้นแต่งนะครับ DNA ครับผม สภาพสวยมากครับผม สภาพยางยังเต็มๆครับผมคันนี้ ตัวเบาะแทบไม่มีริ้วรอย ตัวถังยังสวยใสครับผม ตัวนี้มีกันลื่นนะครับ แล้วก็กันรอยถังของ H2C มาให้ด้วยนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ส่งช่องทางการติดต่อได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผม ทางเราจะรีบติดต่อกลับไปโดยด่วนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ